หนึ่งข่าวใหญ่เลยนะคะ ซึ่งก็เป็นข่าวที่ช็อกกันทั้งโลกเลยก็คือการเสียชีวิตของวงการลูกหนังค่ะดีเอโก อาร์มันโด มาราโดน่านะคะ ซึ่งเป็นตำนานลูกหนังโลกเลย เมื่อคืนนี้เสียชีวิตในวัย 60 ปีค่ะ ด้วยอาการหัวใจล้มเหลวนะคะ เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยค่ะ เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนเขาเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดภาวะลิ่มเลือดอุดตันในสมองนะคะ ก่อนจะได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลมาพักฟื้นที่สถานพยาบาลใกล้บ้าน ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประวัติคร่าวๆของดีเอโก มาราโดน่ากันนะคะดีเอโก มาราโดน่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของวงการฟุตบอลปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จจากการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกค่ะ อีกภาพหนึ่งที่เขาถูกจดจำนะคะก็คือ จดจำว่าเขาเป็นเจ้าของลูกยิงที่ชื่อว่าหัตถ์พระเจ้านะคะ หรือว่า Hand of God ค่ะ ในเกมฟุตบอลโลกปี 1986 ซึ่งอาร์เจนตินาชนะอังกฤษ 2-0 เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน ปี 1986 สำหรับประวัติคร่าวๆของมาราโดน่านะคะ มาราโดน่าเกิดวันที่ 30 ตุลาคม 1960 ที่เมืองลานุส ประเทศอาร์เจนตินาค่ะตอนที่อายุ 8 ปีเนี่ยเขาก็เริ่มเล่นฟุตบอลให้กับสโมสรท้องถิ่นแล้วนะคะ ชื่อว่าสโมสรเอสเตรนยาโลคาค่ะ ก่อนที่จะถูกเรียกให้มาติดสโมสรเยาวชนของอาร์เคนตินุสคูนิโอสค่ะ ซึ่งมาราโดน่าก็เริ่มเล่นในระดับอาชีพด้วยวัยเพียง 15 ปีเท่านั้นเอง แล้วก็กลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของลีกฟุตบอลปรีเมร่าดิวิซิออนนะคะ หรือว่าเป็นดิวิชั่น 1 ค่ะของอาร์เจนตินาในสมัยนั้นนะคะ ต่อมาค่ะเขาก็ย้ายไปร่วมกับสโมสรโบนิกายูนิออสค่ะ ซึ่งในปีคศ 1982 ก่อนที่จะย้ายไปอยู่ที่สโมสรฟุตบอลบาร์เซโลนาในสเปนนะคะ ด้วยค่าตัว 7.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งตอนนั้นนะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าสูงที่สุดในขณะนั้นเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าด้วยความที่มีอาการบาดเจ็บหลายอย่างนะคะ แล้วก็มีปัญหาหลายอย่างทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยมาราโดน่าก็ต้องย้ายไปอยู่ที่สโมสรนาโปลีในอิตาลีค่ะ ซึ่งที่นั่นเขาก็ได้รับตำแหน่งกัปตันทีม แล้วก็พาสโมสรนาโปลีเนี่ยสร้างสถิติใหม่หลายอย่าง ก่อนที่เขาก็จะโยกย้ายอีกครั้งนะคะ ไปอยู่ที่สโมสรฟุตบอลเซบีย่าค่ะ ไปที่สโมสรนีเวลโอลส์บอยแล้วก็กลับมาอยู่ที่สโมสรโบกาคูนิโอสค่ะ ก่อนที่จะเลิกเล่นในปีคศ 1997 มาราโดน่านะคะเป็นนักฟุตบอลที่มีตำนานสร้างชื่อในระดับสโมสร กับโบคายูนิออสแล้วก็บาร์เซโลนาแล้วก็นาโปลีด้วยนะคะ โดยเฉพาะนาโปลีเนี่ยเขาถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยทีเดียว เพราะว่าหลังจากที่นาโปลีก่อตั้งมาเป็นร้อยปีเนี่ยนะคะ ได้แชมป์ลีกแค่ 2 สมัยเท่านั้นเอง ซึ่งก็เกิดจากการนำทัพของมาราโดน่าเนี่ยแหละค่ะ สถิติของมาราโดน่ากับนาโปลีก็คือลงเล่นให้ 259 นัด ทำประตูไป 115 ประตู แล้วก็แอสซิสต์นะคะ 29 แอสซิสต์ค่ะ ทั้งนี้นะคะทางเพจวิเคราะห์บอลจริงจังโดยคุณวิสรุตสิงห์พงศธรก็ออกมาพูดเรื่องราวของมาราโดน่าด้วยค่ะว่าจริงอยู่นะคะที่ดีเอโก มาราโดน่าเนี่ยไม่เคยได้รับรางวัลบัลลงดอร์ซึ่งในยุคนี้เนี่ยถ้าเกิดว่านักฟุตบอลที่ได้รับการยอมรับถือเป็นตำนานแห่งปีเนี่ยก็จะได้รับรางวัลลูกบอลทองคำหรือว่าบัลลงดอร์นะคะซึ่งให้โดยนิตยสารฟรองซ์ฟุตบอลนะคะแต่ว่าในยุคของมาราโดน่าเนี่ยช่วงที่เขาเล่นฟุตบอลในยุโรปนักเตะที่มาจากทวีปอเมริกาใต้จะไม่มีสิทธิ์ได้รับรางวัลนี้ค่ะ แต่ถึงเขาจะไม่เคยได้บัลลงดอร์นะคะก็คงไม่มีใครปฏิเสธความเก่งกาจของเขาได้เพราะว่ามาราโดน่าก็คือนักฟุตบอลเบอร์หนึ่งของโลกในยุคหนึ่งอย่างไม่มีข้อสงสัยเลย เรื่องของความเร็วและก็เทคนิคนะคะมาราโดน่าไม่มีใครเกินแน่นอนเขาเลี้ยงหลบทุกคนได้ราวกับสายน้ำค่ะเซนส์บอลก็ดียิงประตูก็คมแอสซิสต์ก็เป็นเลิศแล้วก็จุดที่แข็งแกร่งมากที่สุดเนี่ยก็คือ body หรือว่าร่างกายของเขาเนี่ยนะคะแข็งแกร่งมากโดนเตะเท่าไหร่ก็ไม่ร่วงส่วนสูงเนี่ยแค่165เซนติเมตรเท่านั้นเองเท่าน้องพลอยเลยอะพี่กอย่า
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะเพราะว่าเขาแข็งแรงแล้วก็แกร่งมากๆค่ะ
อืม
ฟุตบอลสมัยก่อนก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเคยดูภาพของฟุตบอลเก่าๆเนี่ยก็จะรู้ว่าเล่นกันโหดมากกองหลังเสียบกันกระจุยแต่ว่ามาราโดน่าก็เป็นคนที่โดนเตะไม่ล้มแล้วก็ไม่เจ็บเขาก็เลยเหมือนกับเป็นงานศิลปะที่มีองค์ประกอบของความสวยงามแล้วก็ความแข็งแกร่งรวมอยู่ในตัวคนเดียวเลยค่ะ
อืม
โมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยสำหรับมาราโดน่าชนิดที่เป็นตำนานแล้วก็พูดถึง10วันไม่มีวันหมด ก็คือในช่วงที่มีฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่เม็กซิโกนะคะในปี 1986 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นที่มาของฉายา Hand of God ด้วยค่ะ
อืม
การกำเนิดฉายาของเขาเกิดขึ้นวันที่ 22 มิถุนายน ปี 1986 นะคะที่สนามอาชเตกาในกรุงเม็กซิโกซิตี้ค่ะตอนนั้นทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยเจอกับทีมชาติอังกฤษแล้วก็มีคนเข้ามาดูในสนามเยอะมากๆเลยมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ตอนนั้นบรรจุเลขไว้นะคะ 114,580 คนค่ะซึ่งตอนนั้นมันมีประเด็นทางการเมืองเกี่ยวข้องด้วยค่ะพี่กอย่า
ค่ะ
ก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีสงครามนะคะระหว่างอังกฤษกับอาร์เจนตินาในการชิงเกาะฟอล์กแลนด์ค่ะ
อืม
ซึ่งก็แน่นอนว่าคนอาร์เจนตินาเนี่ยสมัยนั้นมีความเกลียดชังคนอังกฤษแล้วก็ไม่มีสถานที่ไหนที่จะระบายความแค้นได้ดีเท่าสนามฟุตบอลในฟุตบอลโลกปี 1986 อีกแล้วก่อนเกมนะคะมาราโดน่าก็พูดกับสื่อมวลชนว่าการเมืองกับกีฬาไม่ควรเอามาปะปนกัน
ค่ะ
แต่ว่ามาราโดน่าก็มายอมรับว่าอันนั้นน่ะคือคำโกหก 100% เลยเพราะว่าในสมองของนักฟุตบอลในตอนนั้นเนี่ยมีแต่การล้างแค้นเท่านั้นเลยค่ะแล้วเขาก็มองว่านักเตะอังกฤษต้องรับผิดชอบกับความแค้นของคนอาร์เจนตินาทั้งประเทศแล้วก็ <laughs> มาราโดน่าก็รู้นะคะว่าอันนี้มันเป็นความคิดที่บ้าบอไร้สาระแล้วก็ไม่เกี่ยวกันเลยแต่ว่าณเวลานั้นก็เป็นเวลาที่พวกเขาเนี่ยรู้สึกกันจริงๆแล้วก็ความโกรธแค้นความเกลียดชังทำให้มาราโดน่ารู้สึกว่าเขาพร้อมทำทุกวิถีทางขอแค่เอาชนะอังกฤษให้ได้ในนัดนั้นค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนที่ พี่วิสรุตรวบรวมมานะคะ
จริงๆคือยาวมากๆนะคะสามารถไปอ่านกันได้ที่เพจวิเคราะห์บอลเจงจังนะคะคุณผู้ชมมีเรื่องราวของนักเตะลูกหนังนะคะจริงๆไม่ใช่แค่มาราโดน่าแต่ว่าอีกหลายๆคนเลยแหละที่มีประเด็นอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณวิศรุตเขาก็จะหยิบมาวิเคราะห์จริงจังจริงๆนะคะเพราะว่ายาวมาก
ใช่ แต่เรื่องมาราโดน่าก็คือพี่วิทย์แกเขียนยาวมากเลยจริงๆค่ะ เอาแค่จังหวะที่เกิด Hand of God เนี่ยเขียนไปแล้วถ้าเกิดว่าเรียงใส่หน้ากระดาษ A4 เนี่ยก็ 3 หน้ากระดาษ แต่ว่าเดี๋ยวเราหยิบมาพูดสั้นๆกันนะคะ
ใช่
คือจังหวะที่สำคัญที่สุดที่หลายคนจดจำมาราโดน่าในชื่อของ Hand of God เนี่ยนะคะ เกิดขึ้นในครึ่งหลังของเกมนั้นค่ะ
อืม
ที่อาร์เจนตินาเนี่ยแข่งกับอังกฤษนะคะ ก็คือมีการมาราโดน่าเนี่ยเลี้ยงกระชากเข้าตรงกลาง แล้วก็หลบนักเตะอังกฤษได้ 3 คน เตรียมชิ่ง 1-2 กับวาลดาโน่ค่ะ แต่ว่าลูกส่งของมาราโดน่าเนี่ยโดนสตีฟฮอกเนี่ยสกัดได้ทำให้บอลลอยโด่งออกกลางอากาศนะคะ
อืม
ซึ่งก็ไม่น่าจะมีอะไร เพราะว่าปีเตอร์ชิลตันนะคะ ก็เตรียมที่จะไปชกบอลออกไป แต่ว่าสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเนี่ยเกิดขึ้นก็คือมาราโดน่าก็รีบวิ่งเข้าไปค่ะ แล้วก็เอามือตบบอลอย่างรวดเร็วเลย
อืม
ตัดหน้าชิลตัน บอลเด้งเข้าประตูไปเลยค่ะ ซึ่ง ตอนนั้นเขาบอกว่าแฟนบอลทั้งสนาม สตาฟโค้ชทุกคนเห็นกันหมด
อืม
มีแค่2คนที่ไม่เห็นก็คือผู้ตัดสินแล้วก็ไลน์แมน
ค่ะ
ลูกนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นประตูแรกไปโดยปริยายเลย โดยที่นักฟุตบอลอังกฤษเนี่ยก็แสดงความไม่พอใจ คิดว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ผู้ตัดสินคนนี้เนี่ยก็คงจะเป็นแฮนด์บอลไปแล้วแหละ
อืม
ซึ่งหลังจากที่มาราโดน่าเนี่ยเอามือตบบอลเข้าไปได้แล้วนะคะ อังกฤษเนี่ยพอเสียประตูแรกไปก็เสียกระบวนเลยค่ะทำให้มาราโดน่ายิงได้อีกหนึ่งลูก แต่ว่าอีกหนึ่งลูกที่ยิงได้เนี่ยพี่กอย่าเขาล่ำลือกันว่ามันสวยมาก สวยจนแบบไม่มีที่ติจนทำให้ทุกคนพร้อมที่จะลืมการแฮนด์บอลในกลางเกมอะ
อืม
ที่เกิดขึ้นไปได้เลย เพราะว่าประตูนั้นมันพิสูจน์เลยว่าเขาเนี่ยเป็นนักฟุตบอลแห่งศตวรรษจริงๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในปี 2002 เนี่ยฟีฟ่าก็เปิดโหวตว่าประตูที่ยอดเยี่ยมที่สุดในรอบ100 ปีของฟุตบอลโลกคือลูกไหน ซึ่งผลโหวตก็ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ก็คือประตูนั้นนั่นแหละค่ะของมาราโดน่าซึ่งเหตุผลก็ชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่ามันเนี่ยไร้ที่ติจริงๆนะคะ ดีเอโก มาราโดน่านะคะคว้าแชมป์โลกให้อาร์เจนตินาในฐานะกัปตันทีมค่ะ แล้วก็ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งทัวร์นาเมนต์แล้วก็ไม่มีใครสงสัยในความสามารถของเขาเลยว่าเขาเป็นนักฟุตบอลอันดับหนึ่งในยุคนั้นนะคะ คนอาร์เจนตินาเนี่ยก็บูชาเลยว่ามาราโดน่าคือพระเจ้าของพวกเขา เป็นนักเตะที่ดีที่สุดที่ประเทศนี้เคยมีมาค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือตำนานของดีเอโก มาราโดน่านะคะที่ฝากไว้กับวงการลูกหนังค่ะ
อืม
แล้วก็เขาเสียชีวิตไปเมื่อวานนี้ในเวลาประเทศไทยค่ะ
ค่ะ ค่ะเขาแขวนสตั๊ดนะคะในปี 1997 นะคะแต่ว่าก็ยังคงอยู่ในวงการฟุตบอลเรื่อยๆนะคะถือว่าเป็นไอคอนแล้วก็เป็นไอดอลของนักเตะทั่วโลกนะคะ คือเรียกได้ว่าดีเอโก มาราโดน่าเนี่ยคือผู้เล่นที่มีสีสันที่สุดคนหนึ่งแห่งวงการฟุตบอลนะคะ และเป็นส่วนผสมของพระเจ้ากับซาตาน
อืม
เรียกแบบนี้เลยนะคะ ทางเพจของวิเคราะห์บอลจริงจังเนี่ยเขาเขียนไว้บอกว่าเขาคือคนที่มีครบทั้งความบ้าบิ่น
อืม
แล้วก็อัจฉริยภาพในตัวคนเดียวค่ะ ถือว่าความยอดเยี่ยมทุกๆสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นไว้ให้โลกลูกหนังเนี่ยเชื่อได้เลยว่าถึงแม้ว่าจะผ่านไปกี่ปีนะคะ เขาก็ยังจะคงอยู่ในความทรงจำของแฟนบอลตลอดไปค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ